จะพาพวกท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับพวกเราครับสายบันเทิง Channel ครับ เดี๋ยวรอครับต่อไปก็ จะเป็นการสอนการตั้งกล้องนะครับ อ่าครับอันนี้ก็คือจะเป็นขากล้องนะครับเราจะต้องตั้งขากล้องให้อยู่ในระดับ อ่าประมาณหน้าอกนะครับเพื่อให้ดูที่ว่าตัวเราว่าสูงสั้น ยาวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยครับจากการปรับขากล้องให้ได้ ตาม ให้มันสมกับตัวเองนะครับเนี่ยให้อยู่ประมาณ บวกกล้องแล้วนะครับกล้องก็จะสูงอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะล็อกขาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่า ตั้งให้อยู่ที่จุดกลางก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นกล้องไลน์นะครับตัวนี้จะเป็นกล้องกล้องไลน์นะครับไม่ใช่กล้อง Total Station นะ เราจะใช้กล้องตัวนี้นะครับในการ ยิงลายวันนี้ ครับ อืมก็อภินันทนาการโดย ซี แคท Development ครับ เจ้าของกล้องนะครับ เพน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 เทคนะครับ นี่ แล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อตด้านล่างนะครับ ขันน็อตเข้าไปนะครับให้แน่นนะครับก็ไม่ต้องแน่นมากให้ตึงพอสมควรนะครับ เสร็จแล้ว มาดูนะครับว่า มันเหมาะสมกับ ความส่วนสูงของเราหรือยัง ตั้งนี้ไว้นะครับดูอันนี้ สำหรับผมก็น่าจะยังสูงอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวปรับลงอีกสักหน่อยหนึ่ง ผมเป็นคนเตี้ยครับคนเตี้ย อ่านะครับเราก็ล็อกขาไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือเรา training ในการ set up การตั้งกล้องนะครับ เราพยายามตั้งกล้องนะครับเนื่องจากแนวที่เราจะยิงเนี่ยเราจะยิงแนวไปทางนี้นะครับ เปิดเส้นลายแรกให้อยู่ตรงนี้นะครับเราถึงจะ back back ศูนย์องศานะครับ back มาที่เก้าสิบองศาหรืออะไรต่างหากเริ่มศูนย์จากตรงนี้นะฮะ ให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ เอง เบื้องต้นนะครับ เราควรจะเหยียบเนื่องจากดินมันเป็นดิน ถมใหม่นะครับเราต้องเหยียบขากล้องให้ให้ลึกๆเข้าไว้นะครับเป็นแน่นนะครับอย่างนี้อืม ตรงนี้เหยียบให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะต้องหาแกนกล้องนะแกนกล้องลงให้ตรงหมุด หมุดคือหมุดตรงนี้เราจะต้องให้ได้หมุดตรงนี้ให้ได้นะครับ แกนกล้องโดยโดยการส่อง ใช้เลเวลของกล้องนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ โดยวิธีไหนเราต้องใช้เท้าให้เป็นประโยชน์นะ ตากล้องดูด้วยนะตากล้องต้องต้องศึกษาด้วยนะครับตากล้อง เอาเท้าหลอกไว้นะครับแล้วก็ส่องเข้าไป นะครับตอนนี้หมวกผมติดครับเดี๋ยวต้อง อาจจะพลิกแพลงหมวกนิดนึงนะครับติดกล้องอาจจะต้องถอดไปก่อน อ่า เดี๋ยวเราก็เอาเท้าเราปลายเท้าเรานะครับเป็นตัวเป้าหลอกของเรานะครับแล้วก็ส่อง ครับหาหมุดหาหมุดที่เราจะส่องให้เจอนะครับหาปลายเท้าเราให้เจอ ในกล้องเนี่ยมันก็จะมี มี จุดดำๆให้เราเล็งนะครับเราเล็งไปที่หมุดที่เราต้องการเลยนะครับตรงนี้เรา mark หมุดไว้เรียบร้อยนะครับเป็นจุด back ไว้นะครับ reference หรือว่าจุด origin นะครับ อ่าเสร็จแล้วตอนนี้ผมผมได้อยู่ตำแหน่งกลางหมุดแล้วนะครับ คราวนี้ได้สังเกตได้ว่าขามันก็จะเอียง ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ เราคราวนี้พอเราได้นะครับแล้วเราก็เหยียบขาเลย นะครับเหยียบเลยเหยียบให้แน่น นะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรเหยียบให้แน่น นะครับเหยียบให้แน่น ดูว่ากล้องมันจะเอียงก็ช่างมันนะครับคราวนี้ ในเมื่อเราได้แกนแล้วใช่ไหมเราได้แกนแล้วเนี่ยเราไม่ต้องสนใจอะไรให้ดูจากภาพแล้วกล้องมันดูเหมือนเอียงช่างมัน นะคราวนี้ เราทำไงต่อปรับขาครับอย่างเดียวนะครับ โดยเลเวลเนี้ยมันจะมีอ่าพี่เดชมาตรงนี้หน่อย อ่าเป็นลูกน้ำนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นตาน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเราต้องทำให้ตาน้ำตัวนี้ให้มันอยู่กลางให้ได้ก่อนนะครับอันนี้ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือมันหยาบๆนิดนึง ถ้าหากว่าตรงนี้มันตาม การจับกล้องขากล้องเวลาเลื่อนขากล้องนะครับนี่ดูตรงนี้หน่อยครับ อ่าดูตรงนี้เลื่อนขากล้องพยายามให้ใช้กำมืออย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ ถ้าลูกน้ำมันอยู่ฝั่งใดสมมุติว่าอยู่ฝั่งตากล้องนะครับตรงนี้หมายความว่าฝั่งทางนี้ต่ำนะครับเราจะต้องไปเลื่อนขานุ่นลงนะครับเราล็อกไปก่อน นะครับเสร็จแล้ว นะครับอันนี้ ลูกน้ำมันเอียงมาฝั่งขานี้เราจะเลื่อนขานี้ลงแสดงว่าขานี้ขานี้สูงนะครับ อ่าสูงเราก็เลื่อนหาอ่าโอเคตอนนี้ลูกน้ำวิ่งไปอยู่ขานู้นแล้วนะครับ เลื่อนขานู้นแล้วปรับที่ขานี้ ครับลูกน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งทางทางขานี้เราก็เลื่อนขานี้ลงแสดงว่าขานี้สูงอยู่ นะครับอ่าไปลิตนะครับ อ่า โอเค อันนี้เลื่อนนี้แล้วอันนี้ลูกน้ำมาอยู่ขานี้แล้ว ครับก็ปรับขานี้ อ่า โอเค เอาจนลูกน้ำตรงนี้ให้อยู่กลางให้ได้นะ อ่าอันนี้ใกล้เคียงแล้วครับนี่วิ่งเข้าหากลางแล้วนะครับอ่าตากล้องทั้งภาพดู ถัดไหม อืม อ่าคราวนี้มันก็ยังยังไม่กลางสักเท่าไหร่ ลูกน้ำมันอยู่ฝั่งขานี้ นะครับ ตรงนี้ อ่า โอเคโอเคไหมครับช่างภาพ โอเค เสร็จแล้วอันนี้ใกล้เคียงหรือยัง ใกล้เคียงแล้วนะครับส่วนขานี่เริ่มสังเกตเห็นว่าขาเราเริ่มจะจะตรงแล้วนะครับ คราวนี้มันเป็นการปรับละเอียดขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนต่อไปก็จะมีนี่ดูตรงนี้นะครับ น้ำของกล้องมันจะมีสองอย่างนะครับมีตาไก่กับ อ่าเป็นระดับน้ำเป็นเลเวลตรงนี้นะครับตรงนี้คือจะละเอียดสูงแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับเวลาจะปรับกล้องนะครับ เราต้องปรับ ให้กล้องมันอยู่ในแกนอย่างนี้นะครับคือแกนแกน x แกน y นะครับ ให้แกน x นี่หมุนปรับได้สองฝั่งนะครับ โดยการหมุนเนี่ยถ้าเราจะปรับซ้ายขวาห้ามหมุน ห้ามหมุนไปทางเดียวกันนะครับ ให้หมุนสวนทางกันนะครับหมุนสวนทางกันอย่างนี้นะครับกล้องมันจะได้ขึ้นไปพร้อมๆกัน นะครับตอนนี้ อาช่างภาพมาตรงนี้หน่อย ดีๆอืม สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ลูกน้ำจะเอียงอยู่ฝั่งขวาขวามือผมนะครับแล้วผมจะปรับให้ลูกน้ำวิ่งอยู่ตรงกลางนะ อ่าอ่าอันนี้ผมผมจะหมุนสวนทางกันนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ไม่ใช่หมุนไม่ใช่หมุนไปทางเดียวกันอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้เริ่มกลางแล้วครับฝั่งนี้ โอเคคราวนี้เราเซตไอ้ตัวแกนแกน x เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะเซตมาที่แกน y นะครับแกน y เราก็หมุนกล้องไปที่แกน y ปรับจุดจุดเดียวนะครับ ใช้จุดจุดจุดเดียว นะครับปรับแค่เดียวนะครับให้อยู่กลาง โอเค ตอนนี้เราน้ำเราอยู่กลางทั้งหมดแล้ว คราวนี้เราก็จะมาสอบนะครับสอบว่า ไอ้ที่เรา mark ไว้จะต้องลงจุดนี้มันจะตรงหรือยังนะครับ เราก็จะสุ่มเช็คนะครับ สุ่มเช็ค สุ่มเช็คดูตอนนี้เลื่อนออกจากเป้าประมาณสองเซนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะมีปัญหาเราก็สามารถคลายกล้องนะครับคลายกล้อง ครับคลายกล้องมาขยับมาทางนี้ ให้มันได้นะครับนี่ตอนนี้ลงหมุดเป๊ะแล้วนะครับตอนนี้ ถ้ากล้องส่องอันนี้หมุดเห็นไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ได้ อ่าตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า นี่แหละครับคราวนี้ก็นี่ก็คือเป็นการ set up กล้องให้ตรงหมุดล่างนะครับยังไงต้องดิ่งให้ได้นะครับขั้นตอนแรกในการ set up กล้อง ถ้าไม่ได้หมุดอย่างนี้เราจะเช็คหาอะไรลำบากมากนะครับ โอเคคราวนี้ในเมื่อเรา ได้หมุดล่างแล้ว เราจะมีเป้าหลอกของเราอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วนะครับเราจะต้องเปิดนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน อ่าเปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ยิงไปที่หมุด แดงๆที่อยู่ฝั่งนู้นเราเรา mark ไว้แล้วนะครับ กล้องสามารถหันได้ทุกทิศทางนะครับ ทุกทิศทางการจะเล็งให้มันตรงเป้าหมายจริงๆมันจะมี ไอ้จุดนี้อยู่ นะ มันจะมีจุดนี้อยู่เพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องส่องเราใช้สายตาเราเล็งเล็งเป้าก่อน ก็จะมีเส้นขาวๆอยู่นะครับ เส้นขาวๆอยู่แล้วเราก็ไอ้จุดนี้มันก็จะเป็นการล็อก นะครับล็อกล็อกไว้ก่อน อย่าไม่ต้องล็อกแรงมากนะครับ แล้วเราก็จับดูนะครับ ขึ้นลง อันนี้ ส่องไปอันนี้จะเห็นเป้าชัดเจนนะครับ แล้วก็จับโฟกัสนะครับจับโฟกัสที่กล้องนะครับ ตอนนี้ อ่า อันนี้ต้องเลื่อนซ้ายนิดนึงเพื่อเข้าขาเข็ม หาหมุดตะปูที่เราตีไว้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เป็นการเรียบร้อย นะครับตอนนี้เราได้ mark จุดแล้วเราเซตศูนย์นะครับ เปิดกล้องขึ้นมา กล้องก็จะเซตศูนย์ให้นะครับตอนนี้คือเรา back line ได้แล้วหนึ่งลาย นะครับหนึ่งลายเราได้แล้ว คราวนี้การที่ว่าเราจะ pan องศา ไปยังไงนะครับ อันนั้นเราจะใช้สูตรการตรีโกณมิตินะครับ ตรงนี้เราจะรู้ทั้งระยะและก็รู้ทั้งมุมนะครับ โดยใช้เครื่องคิดเลขหนึ่งตัวนะครับ เราจริงๆเราก็พอร์ตจาก แคด ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำวิธีนั้นมันก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหาและอุปสรรคหน้างาน ถ้าเราจะย้ายกล้องย้ายตรงย้ายตำแหน่งกล้องหรืออะไรเนี่ยเราจะมัวกลับไป เราจะมัวกลับไปทำที่คอมพิวเตอร์อีกทีมันก็จะลำบากแต่ถ้าเราใช้เครื่องคิดเลขเป็นนะครับมันก็จะง่ายนะครับส่วนของตรีโกณมิตินะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ อ่าครับมาครับตอนนี้เราก็จะมีแปลนนะครับเป็น layout เข็มอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราตั้งกล้องอยู่จุดนี้นะครับ การที่จะเปิดมุมนะครับเปิดมุมวันนี้คราวนี้ตรงนี้เราจะเปิดมุมไปที่ตัวจุดนี้นะครับ เพื่อ เราจะรู้ได้ยังไงหนึ่งเราจะต้องรู้เรื่องของระยะ ระยะก็ใช้สูตรง่ายๆคือการถอด square root นะครับ square root ก็คือ square root x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองก็คือเท่ากับระยะนะครับอันนี้คือง่ายๆ โดยใช้ เครื่องคิดเลขหนึ่งเครื่องนะครับเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับนี่เราจะใช้ตรงนี้นะครับเนื่องจากเรากดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราต้องกดให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอ่าตอนนี้เราหาระยะก่อนนะครับหาระยะก่อน จากจุดนี้ไปนะครับเป็น สามจุดห้า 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 บวก สามจุดห้า เจ็ด เจ็ด เป็นเป็นสิบสี่เมตร ถูกไหมครับเป็นสิบสี่เมตรเรารู้ คราวนี้เราก็จะรู้ว่าอันนี้ผมถือว่าเป็นแกนแกน x นะครับ ทางนี้เป็นแกน x ฝั่งข้างบนนี้เป็นแกน y นะครับเพราะฉะนั้นผมเริ่มต้นสตาร์ทจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ระยะตรงนี้คือสิบสี่เมตรนะครับเราก็จะใช้ อ่า เครื่องกดเครื่องคิดเลขอย่างนี้นะครับ สคว square root ง่ายๆนะครับอันนี้มสามนะครับเราเรียนมาตั้งแต่มสาม นะครับ ก็ อ่าครับ อ่าอันนี้มันจะเป็นการที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่มสามนะครับเป็นการตรีโกณมิตินะครับพึ่งวิทาโทรัตน์เขาเป็นคนเก่งมากนะครับคิดค้นอันนี้มานะครับเราก็จะใช้กด square root เลยครับ square root นะครับ x ยกกำลังสอง x เท่ากับสิบสี่ ยกกำลังสองบวกนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นบวกนะครับ บวกแกน y ครับแกน y ตรงนี้เราจะหาจุดนี้เท่าไหร่แกน y อยู่จุดนี้คือสามเมตรนะครับโอเคจางๆนิดนึง เรารู้ว่าตรงนี้สามเมตรเราก็เป็นสามยกกำลังสองนะครับวงเล็บปิดนะครับแล้วก็ กดเท่ากับ สิบสี่จุดสามเจ็ดหนึ่ง เมตรนะครับ อันนี้คือหมุดแรกที่เราจะหาอันนี้โอเคเราเขียนไว้ถูกต้องหรือยังเป็น สิบสี่จุดสามหนึ่งเจ็ด โอเคถูกต้องแล้วนะครับตรงจุดนี้ ต่อไปเราจะหามุม นะครับคราวนี้มันก็จะมีแทนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหามุมนะครับ อันนี้ซึ่งเราก็เขียนไว้แล้วนะครับเราคำนวณไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่จะกดให้ ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดไปอีกทีอ้าวแทน shift นะครับ shift tan นะครับ shift tan นะครับ y x tan เดี๋ยวนะอ่าเราจำไม่ได้อ่า y หาร x นะครับเพราะฉะนั้นในแกนนี้นะครับข้ามฉากตรงนี้ เราจะต้องเอาเป็น x หาร x หารเอ้ย y หาร x โทษทีครับ y หาร x ก็ y เท่ากับสาม x เท่ากับ สิบสี่ นะครับวงเล็บปิด คราวนี้เราก็จะรู้องศานะครับ เราก็จะรู้องศาองศาคราวนี้เราก็ชิปดูให้มันเป็นมุมเหมือนกล้องนะครับ ก็จะเป็นสิบสององศากับห้า ลิบดาสี่สิบเอ็ดฟิลิปดานะครับอันนี้เราก็จะปรับไปที่กล้องนะครับ ส่วนในเครื่องคิดเลขบอกว่าห้าเราจะปรับเป็นศูนย์ห้านะครับกล้องต้องใช้สองตัว นะครับ โอเคเราปรับนี่ดูนี่ครับ เราจะปรับกล้องไปที่อ่าสิบสอง สิบสองนะครับเราเลื่อนหยาบก่อนนะครับสิบสองนิดนึงหยาบแล้วนะครับ สิบสองแล้วก็ล็อกกล้องนิดนึงแล้วก็ปรับหาให้มันได้ที่ ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้านะครับสิบสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าเดี๋ยวแป๊บนึงสอง อ่าล็อกก่อนล็อกก่อนแล้วก็เลื่อนไปนะครับศูนย์ห้าครับ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ปึ๊บอ่าศูนย์ห้า สี่ สี่หนึ่งนะครับศูนย์ห้าสี่หนึ่ง ก็ต้องกันได้นะครับฟิลิปดานะครับสี่หนึ่ง ฟิลิปดานะครับ อันนี้ต้องค่อยๆปรับนะต้องค่อยๆปรับอันนี้จะละเอียดนิดนึงนะครับ อ่าสี่หนึ่งอ่า โอเค สี่หนึ่ง อ่าโอเคนี่ได้แล้วครับสิบสององศา ห้าลิปดาสี่เอ็ดฟิลิปดานะครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ เรารู้มุมรู้ระยะทั้งหมดคราวนี้ เวลาเราจะอยากเห็นว่าหมุดมันจะอยู่จุดไหนเราจะต้องใช้ตลับเมตรครับจับตรงนี้ช่างภาพส่องไปครับ ใช้ตลับเมตรดึงจากหมุดข้างล่างนะครับดึงยากไปยาวไปที่สิบสี่ นะครับสิบสี่อ่าสิบสี่เมตร สามสิบเอ็ดเซนนะครับ สี่เมตรสามสิบเอ็ดเซนแล้วเราจะรู้ว่านั่นคือหมุดแล้วเราค่อยไปสุ่มเช็คอีกทีว่าระยะที่เราต้องจากนู้นมาทางฝั่งแกน Y มาฝั่งแกน X ฝั่งนู้นจะเป็นค่าเท่าไหร่และตรงแบบที่เรากำหนดไหมนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับรอชมครับ อ้าวครับตอนนี้เราก็วัดระยะไปที่ สิบสี่จุดสามหนึ่งเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับ อ่าสุ่มตลับเมตรมาจะต้องได้สามเมตรนะครับจะต้องได้สามเมตร ได้ไหมครับสามเมตร
เป๊ะ
โอเค นี่ชัวร์ครับอันนี้ทำงานสองคนนะครับ <laughs> ทำงานสองคน ร้อนไหมครับ
ร้อนครับร้อน
เออ มันเดี๋ยวจริงๆต้องรอทีมงานอีกคนนึงนะครับถึงจะได้เป๊ะนะครับโอเค อ่าทุกอย่างถูกต้องครับ concept confirm จะหาหมุดตัว เอฟ หนึ่ง บี นะครับตัวนี้ อันนี้เรากดเครื่องคิดเลขไปแล้วนะครับระยะมันจะไปที่ สิบห้าจุดสี่สามห้า นะครับ สิบสี่จุดสี่สามห้า นะครับแล้วก็มุมที่ ยี่สิบสี่ องศา ห้าสิบสี่ ลิปดา สิบเจ็ด ฟิลิปดานะครับตอนนี้มาปรับกล้องไว้เลยนะครับ จับกล้องก็คลายล็อกก่อนนะครับแล้วก็หมุนไปก่อนเลยไปที่ประมาณ
มืดนะพี่
ยี่สิบสี่
กล้องมืดนะ
ยี่สิบสี่ อ่าไม่เป็นไรได้อยู่ครับได้อยู่ยี่สิบสี่ล็อกก่อนครับได้ยี่สิบสี่ล็อกก่อนล็อกกล้องให้ตึงก่อนนะครับล็อกกล้องเสร็จแล้วก็ปรับที่ความละเอียดนะครับ เท่าไหร่ยี่สิบสี่เท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ห้าสี่ ยี่สิบสี่ห้าสี่นะครับยี่สิบสี่ห้าสี่ วันนี้ไปที่สามแล้วนะครับไปที่สี่แล้วนะครับไปที่ห้าแล้วนะครับเราต้องห้าสี่ ห้าสองแล้วห้าสาม ห้าสามห้าสี่ กี่ฟิลิปดา สิบเจ็ดฟิลิปดานะครับสิบเจ็ดฟิลิปดา สิบเจ็ดแล้วก็ถอยกลับมา นะครับ สิบห้าสิบหก โอเคสิบเจ็ดฟิลิปดาโอเค เห็นไหมครับช่างภาพเห็นไหม โอเคคราวนี้เราก็จะดึงระยะนะครับจากหมุดตรงนี้ นะครับหมุดตรงนี้ไปให้มันได้ไปที่สิบสามสิบห้า สิบห้าจุดสี่สามห้าไป
สี่สามห้า
อ่า ไปครับ อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็น หมุดที่สองซึ่งตอนนี้เรามีอยู่แค่สองคนนะครับ เราก็เลยจะต้องจำเป็น นะครับโดยใช้หลอก หลอกแนวก่อนนะครับหลอกแนว นะครับหลอกแนวก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปแรกสำหรับสายบันเทิง Channel นะครับที่ จะจะทำให้มีสาระและประโยชน์เพื่อทุกท่านจะนำเอาไปใช้ในการรับเหมางานก่อสร้างได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหลอกเป้านะครับ เยอะเลยครับประมาณห้าสิบหกสิบเซน อืมดูดูดักแดงๆกันไว้นะแนวประมาณนั้น แต่มีคนจะมีคนอยู่หน้างานนะครับ ฝั่งโน้น ท่านซีดีท่านเดชนะครับท่านเดชท่านเดชสายบันเทิงนะครับเขาเรียกว่าเดชสายบันเทิง <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเอาตรงนี้อีก นี่ยี่สิบเซนเลยเออพอพอพอ เห็นเป้าเรียบร้อยนะครับผมเห็นเป้าเรียบร้อยนะครับ เอาขยับซ้าย ซ้ายอีกนิดนึงเราจะต้องดูที่โคนนะครับโคนไม้เวลาเราส่องกล้องนะครับอย่าดูที่ปลายไม้ ครับโคนที่อยู่ติดดินเลยนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอ อืม ได้เรื่องแล้วครับได้เรื่องแล้วทำงานสองคนได้ ครับสำหรับสายบันเทิงวันนี้นะครับก็เป็นสาระดีๆนะครับให้กับ ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ชอบ และก็เห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยครับสายบันเทิง Channel ครับ ก็มาใกล้จะจบแล้วครับเหลือแค่สองหมุดครับวันนี้สายบันเทิง วันนี้เรามีโอกาสดีครับท่านอาจารย์วุฒิกรแก้วเงินราชครับเป็นอาจารย์ระดับ สี่แปดของมจนครสวรรค์ สอนอยู่ที่อุเทนถวายครับนี่ของจริงนะครับ วันนี้สายบันเทิงก็ พาพวกท่านนะครับมาเรียนรู้ในการ ยิงลายกล้องนะครับโดยใช้กล้องลายนะครับ หาหมุดเข็มบ้านอาอพาร์ตเมนต์สามชั้นนะครับโดยวิศวกรร่มสมนะครับ รับเหมาโดยบริษัทแอดดีเวล็อปเมนต์ครับเจ้าของ กล้องตัวนี้นะครับนี่ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับสายบันเทิงนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาติดตามการโรเขาต่อไปนะครับตอนตีเข็มอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น อี พี สองสำหรับงานก่อสร้างนะครับอาคารสามชั้นนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสายบันเทิงก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย